สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาอีกแล้วนะครับ ผมมาหา พ่อแดงอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำกรงนะครับ เสร็จ ใหม่ๆเลยนะครับ ผมแต่ไม่ใช่กรงนกเขานะครับ เป็นกรงนก กระทา นะครับซึ่งอยากนำเสนอจริงๆครับ เพราะว่า เป็น signature นะครับเป็น signature ของพ่อแดงเลยนะครับ คือแกทำ ถือว่าสุดยอดนะครับ สวยกว่านกเขาแหละหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกรงไม่ว่าจะเป็นพะเนียดนะครับ แต่ถ้าเป็นนกนกคุ้มหรือนกกระทาเนี่ยคือรับรองเลยว่าสุดยอดนะครับเอาก่อนอื่นก็สวัสดีครับพ่อแดงครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีอีกรอบวันนี้เราเจอกันบ่อยเนาะช่วงนี้เนาะ <laughs> เพราะว่ามีอันนั้นอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนาะของผมเนาะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้
สองทาง
ใช้อ่าใช้เวลาทำกี่วันพ่อ
เฮ็ด มือคู่ขั้วทะแล้วเฮ็ด้
โอ หมายถึงว่าวันหนึ่งนี่ ถ้าทำจริงๆได้ได้กี่ลูกนะพ่อ
แล้ว
โนได้ลูกเดียว
เพียงที่สุดแล้วลูกนึงแล้ว
นะครับ อืมเร็วที่สุดคือหนึ่งลูก
ครับ
อ่าก็คือเต็มที่เลยหนึ่งวันคือไม่
เนี่ยมันซาน้ำมันมาซามันเราตอกนี่แหละ
โอ้ครับเอาตอนนี้ขึ้นขึ้นอีกลูกแล้วครับเนี่ยเลยยังไง
ครับก็แล้วเราตอก้
โอ นะครับขึ้นอีกลูกแล้วมีคนสั่งแล้วพ่อแดงนะครับอ้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับพี่น้องครับดูครับนี่นะครับกรงนกกระทานะครับอ่า
เอาไว้ อ่า
เรียบร้อยเลยลงอะไรนะพ่อนี่
น้ำมัน
ยางมะตอยใช่ไหมพ่อเออครับผม
มาต่อยกับน้ำมัน ทาไว้ไว้มันดำ
อ่าสูตรของพ่อแดงนี่คือ จะ ลงยางมะตอยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพะเนียดนกเขาเนาะพะเนียดนกเขาใหญ่ก็ลงเหมือนกันนะครับกรงนกกระทาก็ ลงลงอยู่แล้วนะครับดูครับพี่น้อง ครับซึ่งใบนี้นะครับผมจะเอานะพี่น้องผมจะเอา นะแต่ว่าไม่ได้ไปใส่นกนะครับเอาไปเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับสะสม เก็บไว้เลยนะครับอ่าถือว่าอ่าถือว่าเอาไปไว้นะครับเพราะว่าผมพูดง่ายๆว่า
ใครต้องการมาไปเลยเจ้
ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใบ อนุญาตนะครับในการเลี้ยงแต่ของพ่อแดงนี่มีเรียบร้อยกี่ตัวนะพ่อวันนั้นผมลืมแล้ว
สองตัว
เออนกอ่า
สองตัว
ลงไว้นะพ่อเนาะที่ขออนุญาตไว้นกกระทา สองตัว แต่ผมจำได้ว่านกเขาหนึ่งตัวแหละเนาะนกอ่าผมจำได้เลยเพราะว่า
ครับเขาหนึ่งตัว
ผมจำมาเลยว่านกเขาพ่อแดงนี่ลงไว้ขออนุญาตเลี้ยงไว้หนึ่งตัวนะครับอันนี้คือกรงนะครับนกกระทานะพี่น้องนะครับดูครับสารตาข่าย ถ้า ถ้าผมอยากก็อยากเลี้ยงอยู่นะพ่อแดง
อยากเลี้ยงแต่มันหายากยาก
<laughs> ครับอ่าแต่ว่ามันเนื่องด้วย
หายากที่
สถานการณ์ต่างๆนะครับทั้งเป็นสัตว์คุ้มครองด้วยนะครับเราไม่มี อ่าใบนะครับขออนุญาตก็ไม่กล้าเลี้ยง นะครับอันนี้คือ
เอาเอาบุกไปต่อทั้งมองก็
อ่าอันนี้คือ
เป็นว่า
ข้างในนะครับดูครับ โอ้อ๋ออันนี้ใช้เชือกใช่ไหมครับใช้เชือกถัก
ครับครับ
ถักอีกนะครับ สวยงามนะครับ
ผมไปอยู่ใกล้
นะครับ
ผู้ไกลๆแน่เอ้ย
อ่า นี่ข้างล่างนะครับล่างสุด
ถามไป
อ๋อเป็นพื้นไม้ไผ่
ไปธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์บ่เอาอย่างอื่น
สาน อืม ครับ
ไม่ไป
ในละไอ้ที่ว่าไอ้ ก้านตาลน่ะพ่อแดงนั้นที่ผมมาดูอ๋อนี่แหละครับอ
กับปากมัน
ืม
ตา
ก้นนะครับกับ กับอ่าฝ
กับปากกับ
หัวมันเนาะ ครับเขาเรียกอะไรพ่อเขาเรียก
หัวปาก เขาเป็นปากมัน
อ๋อปากปากปากขอบนะครับปากขอบกรง
ขอบกุ้ง
<laughs> ผมก็ไม่ถนัดนะครับไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้
ขอบมัน
นะครับอันนี้ก็ที่ใส่อาหารเนาะพ่อเนาะ
กินกับตะเกียบ ครับมองหอยน้ำหอยอาหาร
อ่าเอ้าใส่แค่ใส่
สองทางเลย
โอ้ใส่สองทางนะครับนี่
อาหารกับน้ำ
โอ้แค่นี้
ครับ
นกมันกินแค่นี้
ครับ
เออ
เนี่ยสดเท่ากับวันมันเลย
โอ
คือมีแมงมีห้ยังกับวันมันกินเลย
พวกปลวกพวกอะไรอย่างนี้เนาะพ่อเนาะใช่ไหม
บวกกับเท่มันเลย
ปลวก
บวกกับเท่
อาหารมันมีอะไรบ้างนะพ่อที่ที่ที่ใช้กันทั่วๆไป
ก็กินข้าวสารข้าวสารครับ กันหัวอาหารเต้น้อยนั่นแหล้วเที่ยงมัน
อ๋อมีข้าวสารกับหัวอาหารไก่
ครับ
แค่นั้น
อาหารไก่
นะครับอันนี้คือที่เราใช้เป็นประจำเลยนะครับนอกจากนั้น
ข้าวสาร อาหารหลัก
ถ้าจะไปหาตามธรรมชาติก็จะมีอะไรพ่อมี
ขี้รีดไปซะแล้ว
อ๋อจิ้งหรีด
ครับ
ปลวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าก็เอามาให้
ขี้รีด แม่งลังนั่นสดิ้งไปซะแล้ว
อ๋อเป็นพวกนี้ตระกูลนี้พวกจิ้งหรีดพวกอ่า ไอ้แมงจีซอนนี่เนาะ
แม่งสดิ้งซ่อนแมงแม่งเป็นแม่ง
<laughs> ตั๊กแตนกินไหม
กินครับตะกแตนก็กิน
อ
กินื
ม
ขี้ก็กิน
อืมครับอันนี้คืออาหารที่เราสามารถหาได้ตามธรรมชาติ
เป็นแม่ง ครับขี้เกียจมันนี่ก็กินหมด
ฮะ
ขี้เกียจก็กินขี้เกียจยก
จิ้งจกนี่
จับ จิ้มให้เลยมันก็ตอดกินล้วนแล้ว
อืมจิ้งจกก็กินเหมือนกันนะครับพี่น้องดูครับโอ้สวยๆนะครับผมเห็นคือเห็นของอ่าพ่อแดงนี่ ทำใส่นกอยู่ครับตัวหนึ่งอยู่ผมก็เลย ผมเห็นแล้วมันสวยนะครับผมก็เลยอยากให้พ่อแดงนี่ทำให้นะครับสักหนึ่งใบ นะครับจะเอาไว้เป็นที่ระทึกนะครับผม <laughs> เอาไว้เก็บไว้ดูนะครับจะสะสมไว้นี่นะครับเป็น ให้เซียนอ่ารุ่นใหม่ๆนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเห็นแบบนี้คือกรงอะไรนะครับนั่นแหละแต่ไม่ได้แนะนำให้เลี้ยงนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เลี้ยงเพราะว่ามันเป็นสัตว์
กรงใหญ่
คุ้มครองนะครับอ่าเป็นสัตว์
ตากรงเล็กคือนกคุ้ม
ป่าคุ้มครอง นะครับก็ อันนี้เอาไว้ศึกษาเท่านั้นเองนะครับเก็บไว้ได้นานเลยแหละครับพี่น้องนะได้หลายปีเลยแหละนะยิ่งเราไม่ได้ใช้เนี่ยนอกพ่อแดงเนาะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเก็บไว้
เอาถุงยางใส่ห่อไว้
อ่า เอ่อ
ไว้ใส่โดนเลย
ครับใส่ถุงยางไว้
ครับมันบ่ฝุ่นมันหยังบ่เข้ามันบ่จับ
อ่า ฝุ่นไม่ให้จับแล้วก็ไม่ให้โดนน้ำเนาะพ่อแดงเนาะ
จับครับ
ครับก็จะประมาณนี้พี่น้อง
บ่ถึงน้ำ
นี่แหละอ่าทีนี้
เอาไปโคมไฟก็ได้เอาไฟ
อ๋อไปใส่โคมไฟก็ได้
เอาไฟใช้นี่
โอ้ไม่ละครับผมผมต้องเก็บไว้นะครับเป็นเอาแบบดั้งเดิมนี่แหละเป็นแบบทีเนี้ยนะครับพ่อแดงครับอ่า ขอวิธีดูนะครับวิธีดูนกกระทาเนี่ยเอาเบื้องต้นนะครับตามที่พ่อแดงรู้แล้วกัน นะครับว่ามีวิธีดูดูลายดูอะไรดูลายดูอะไรยังไงพ่อแดงลองลอง
โอ้ย
ลองลองเล่าให้ฟังหน่อยพ่อตามที่พ่อเลี้ยงมาเนี่ย
ก็ไล่ดำกาดนามันตรงกันแล้ว เข้าเข้ามัน
อะไรนะพ่อ
เข้ามันตรงมันหยังกาดหน้ามันสูง กาดหน้ามันแหมทั้งหัวมันสูง
กาดหน้าสูง
ครับ กาดหน้าดำ เข้าตรง เข้าตรงเข้าสุดเข้านั่นดีมันก็เลี้ยงจั่งซั้นแหล้วว่า
อ๋อกาดหน้าหมายถึงว่า
งามแหม
ตรงหัวมันเหรอพ่อหรือยังไง
ครับ ตรงสมมันนั่นล่ะที่ดำดำมันล่ะให้มันดำสูงสูงคันบ่มีเขาก็บ่อยากเลี้ยง
โอ้ตรงปากมันนี่
ครับ
มันจะเป็นสีดำๆยาวขึ้นไปใช่ไหมพ่อ
มันสิดำขึ้นมาทั้งหัวมัน
อืมขอให้สูงสูง
ครับกาดหน้าเขาเอิ้นกาดหน้ามันสูง
อ๋อพ่อแดงเรียกว่ากาดหน้า
เข้า ครับเขาเข้าตรง
เขาเนี่ยเหมือนนกเขานี่ใช่ไหมพ่อ
ครับ เข้ามัน
โอ้เขาก็
เข้าแต่จากปากมาหาแต่หูนี่แหมให้มันดำฮอดแต่หูพู้นแหล้ว
โอ้ให้ยาวไปถึงหูเลย
ดี ครับ
อ๋อถ้าคือถ้าเป็นนกเขาใหญ่นี่คือหมึกมันจะไปชนที่ขอบตานะพ่อเนาะ
ครับครับเออแม่น
แต่ถ้าเป็นนกกระทานี่คือเขามันจะไปที่
ตรงปาก
ที่จากปากไปถึงหูเลย
ครับ ขึ้นแล้วลงคอขึ้นแล้วดำลงพู้นแหล้ว
โอ้ คือ
เข้ามัน
ให้มันอ่าชนเลยใช่ไหมพ่อหรือยังไงหรือหรือหรือ
ให้มันลงมา
หรือเลยหรือยังไง
เลยเลยก็ได้
โอ้เลยยิ่งดีใช่ไหมครับ
เลยยังดีครับ
อ๋ออันนี้คือคือเขา นะครับ
เข้า
แล้วอย่างอื่นแล้วพ่อแล้วอย่างอื่นล่ะครับ
โตมันก็ให้โต
นอกจากกาดกาดหน้าเขา
โตมันก็ให้ดำแหล้วลายดำเม็ดดำหลายนั่นแหล้ว
ตัวเม็ดดำนี่ต้องเยอะ
ครับ ไอ้ลายอยู่เอิกมันอยู่ท้องมัน
อ๋อลายตรงหน้าอกนี่ใช่ไหมครับให้มันเม็ดดำเยอะ
ให้มันดำ ครับ ให้มันดำ
ๆดำหนาๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ มันดำหลายออกดำนก
อ่า
นกเขาเขาก็บ่อยากเลี้ยงเนาะ
โอ้นกขาวนี่คือพ่อไม่ค่อยอยากเลี้ยงเท่าไหร่
มันบ่ มันบ่งาม
โอ้ก็คือเรื่องความสวย ใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ ทีนี้แข้งอะไรมีไหมพ่อเกี่ยวไหมโอ้นกทาไม่เกี่ยวเนาะ
เบิ่งแต่เดือยมันหั้นแหล้ว
ฮะ
เบิ่งเดือยมันนั่นแหล้ว
เดือย
ครับคันเดือยสักตาดเขาก็บ่อยากเลี้ยงนะ
เดือยยังไงนะพ่อ
เดือยมันสักลงดินเขาก็บ่อยากเลี้ยง
โอ้เดือยที่มันอ่าชี้ลงข้างล่าง ลงพื้นนี่เขาก็ไม่เลี้ยง
ครับ
มันต้องชี้ยังไงพ่อมันต้องตรงหรือครับนี่
ตรงออกตรง โอ้ ล้ม
ตรงหรือว่างอนงอนขึ้นหรือยังไงครับหรือยังไง
ตรงตรงงอนขึ้นก็บ่เป็นหยังดอก
มันมีไหมงอนขึ้น
อืม
อ๋อมี
มันไปทั่วทีปไปตรงอัน
อ๋อแต่ขออย่างเดียวว่า
ครับ
ห้ามงอลงพื้น เขาถือหรือพ่อหรือยังไงครับ
เพราะว่าบ่ถูกตำรา
โอ้เขาว่าไม่ตรงตำรา นะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับ เดือยนี่มันมี ทั้งตัวผู้ตัวเมียไหมพ่อหรือยังไง
มันก็ตัวเมียบ่ค่อยมีดอก มีห่างๆ
อ๋อแต่ว่ามัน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 คือมันขึ้นอยู่ใช่ไหมพ่อแต่มันไม่ยาวเท่ากับตัวผู้เนาะ
มันบ่ขึ้นดอก ส่วนมากก็บ่ค่อยมีตัวเมีย
โอ้ไม่มีเลย
บ่มีเดือย มีก็มีเดียว บ่มีพู้นละหลายตัวเมีย
เอาส่วนมากจะไม่มีทีนี้ก็ใช้ในการอ่าไปต่อเหมือนกันเนาะพ่อเนาะนกนกกระทาเนี่ยเนาะต้องต่อ
ครับ ก็ต่อ
อ่าพูดง่ายๆว่าต้องใส่บ้านเราเรียกว่าซิงใช่ไหม
ซิ่ง
<laughs> ใส่ซิงเหมือนนกคุ้มนี่เนาะ
ต่อคือนกขุมนั่นล่ะ
ครับ
ต่อแบบนกขุมนั่นล่ะ
อ่าต่อคล้ายๆกันนะครับสมัยก่อนก็ แล้วกรงนี้เอาไปใส่เอาไปต่ออย่างนี้เลยใช่ไหมพ่อเอาไปห้อยไว้ใช่ไหม
ห้อยไว้
มันต้องมีขาใช่ไหมพ่อขา
ก็ห้อยต้นไม้ก็ได้
อ๋อ
เอาเสียบมัดห้อยต้นไม้เลยก็ได้
หมายถึงว่าเอาห้อยมัดไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เอาที่
เอาขวดเกียดเอา
ดัก นกกระทานี่เอาไปเสียบไว้รอบ
เอาปกปกเลยเหรอ
ๆฮะ
เอาขวดห่อเลยปกเลย
อ๋อใช้ปกคลุมเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เรียกว่ากันคนกันยังไง
อืม ครับ แล้วมันมีศัตรูมันไหมพ่อศัตรูที่แบบถ้าเป็นนกเขาใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกเหยี่ยวพวกกระปูดถ้าเป็นนกกระทานี่มีศัตรูไหม
มีแล้วจนฟ้อนเห็นไปซั่นแล้ว
โอ
หมาไปซั่นแล้ว
้อันนี้ก็คือจะเป็นพวก
หมาจอกไปซั่นแล้วหมาไปแล้ว
อ่าสัตว์ที่อยู่ตรงพื้นราบเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็ใส่ตรงพื้นอ่ามันก็ต้อง
จนฟ้อนนี่ก็ คาบได้ก็ไปเอาหัวไปเลยแล้ว
<laughs> เอา
กินจริงก็กินแตะไตกับหัวเนาะ <laughs> คือตัวมันไม่กินได้ไม่กินแต่ไตมันจกกินไตกับหัว
อ๋อหมายถึงว่าอ่านกสมัยพ่อไปต่อสมัยก่อนนี่ใช่ไหมครับพอนกป่าติดปุ๊บนี่พวกไอ
จนฟ้อน
อ่า
คาบหัวไปเลยกับไต
กินแค่นี้
ครับ ตัวข้างข้าสิ่งย้อนแล้วตัวมัน
อืมไม่ใช่มันเอาไปไม่ได้เลยพ่อหรือยังไง
มันเอามันก็ไปบ่ได้นั่นล่ะ
อ่า อ่ามันเอาไปไม่ได้แล้วมันก็
ค่าสิ่ง มันก็กินหัวกับไตนั่นแหล้ว
อ่ากินหัวแล้วก็กินอะไรนะ
ตัวกินไตตัวกินไต
ไตอ่าไตนกไตนกป่า
ครับ มันไป
อันนี้คือเห็นแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เลี้ยงว่าเนาะตัวนั้นเอามาลาบทำอาหารอร่อยไหมพ่อนกกระทา
อร่อยแล้วลาบอร่อย <laughs> ต้มกระแซ่บ
<laughs> อันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆนะครับพี่น้องอย่าเอาไปทำตามนะเพราะว่า
สมัยตะกี้วะสมัยตะกี้เนาะ
เออสมัยสิบยี่สิบปีย้อนกลับคืนไปนะพ่อเนาะ
สมัย สมัยตะกี้ไม่ได้กินดอก
อ่าครับผมก็ตามสภาพ <laughs> เข้าใจกันนะครับนี่แหละพี่น้องครับก็วิธีดูก็ประมาณนี้แหละใช่ไหมพ่อแดงที่พ่อแดงศึกษามา
ครับครับมีเท่านั้นแหละ
ที่เป็นไงว่า รู้แค่นี้เนาะพ่อแดงเนาะรู้ประมาณนี้นะครับ
ก็บ่รู้หลายครับ
อ่ายังไม่รู้มากบางคนเป็นปรมาจารย์ด้านนกกระทานี่ ท่านจะรู้อยู่แล้วว่ามีตำหนิมีจุดนะครับในการดู นะครับเอาละพี่น้องครับก็ถือว่า
เอาของเก่า
อ่ามา
อืม
ดูนะครับผมก็อยากได้แหละครับพี่น้องอยากได้ไปเก็บไว้อ่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้กรงนกคุ้มด้วยนะพ่อแดง ถ้าเป็นไปได้นะ อ่าทำถ้าไม่มีคิวแล้ว อ่าก็จะให้พ่อแดงนี่ทำอ่ากรงนกคุ้มให้นะครับสัก อ่าหนึ่งใบเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกนะครับนี่แหละพี่น้องครับเอาไว้ศึกษานะครับให้เซียนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเลี้ยงนกกระทานะครับว่ากรงที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ไว้กินตัวถ้าเบิ่งติ
ครับเอาไว้ดูครับไว้ศึกษานั่นแหละครับเนาะ เอาละครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อแดงครับผมพ่อแดงไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผม